สิ่งนั้นเสื่อมสลายไป ไม่มีคนมาแย่ง ไม่มีคนมาเป็นเจ้าของ ทางสายเอกายโนยังมัคโคทางสายเอกเอกายโน ยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันธังนิโรธธรรมัง สิ่งใดเกิดตาเห็นสิ่งใดเกิดหูได้ยินสิ่งใดเกิดได้กลิ่นสิ่งใดเกิดลิ้มรสสิ่งใดเกิดกระทบกายสิ่งใดเกิด นึกถึงทางใจ สิ่งนั้นย่อมเสื่อมสลายไปเพราะหมดเหตุหมดปัจจัยที่จะเกิด สิ่งใดเกิดที่หู เสียงเกิดจะดับที่หู จะไม่แล่นไปที่อื่นและดับไปที่หู เสียงที่หูเกิดจะไม่มีรูปวงกลมเสียงที่เกิดไม่มีรูปวงกลมเสียงที่หูเกิด ไม่ได้มีรูปตั้งแนวตั้งไม่มีในแนวนอนไม่มีในแนว ตั้งฉาก ไม่มีในแนวระนาบเสียงเหล่านั้นสลายไปแล้วแต่ทำไมมนุษย์ถึงว่าเสียงนั้นชมเราติเราว่าเรา เหมือนสายน้ำที่ไหลไปแล้วไม่ไหลกลับ ชีวิตก็เหมือนสายน้ำที่จากยอดภูเขาไหลไปไม่ไหลกลับ ชีวิตนี่หนอสั้นแล้วหนอไหลไปไม่ไหลกลับเลยมนุษย์ทั้งหลายเหมือนกับ ต้นไม้อยู่ใกล้ฝั่งพร้อมที่จะหักโค่นลงไป ไหลไปไม่ไหลกลับชีวิตของคนก็เหมือนน้ำที่ไหลไปไม่ไหลกลับเข้ามาจากไหนก็กลับไปสู่ที่เดิม มาจากข้างบนคายไอน้ำออกไปขึ้นขึ้นไป เป็นเมฆฝนลงมาที่เก่าอีกแล้วก็ไหลกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้เอง เห็นอย่างนี้แล้วจะอะไรหนอเป็นเราเป็นของของเราได้ ดูแล้วไม่มีใครเป็นเจ้าของเลย เพราะโลกนี้ว่างเปล่าอยู่ในตัวของโลกเอง มนุษย์มาก็มาจับจองของในโลกนี้เองว่านี่ นั่นพ่อนั่นแม่นั่นผัวนั่นเมียนั่นพี่นั่นน้องนั่นงานนั่นเงินนั่นตำแหน่งนั่นหน้าที่นั่นการงาน นั่นพระนั่นโยมนั่นวัดนั่นวานั่นศาสนานั่นพระพุทธรูปนั่นเจดีย์นั่นไปปรุงขึ้นมาทั้งหมด สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงน้อยจาวาสังขาราสังขารทั้งหลายทั้งหลายทั้งสิ้น ปรุงขึ้นมา แล้วก็เสื่อมสลายหมด ปรุงขึ้นมาแล้วก็กลับไปสู่ที่เดิม กิ่งนี้เมื่อก่อนนี่ยิ่งใหญ่ เหมือนจะทะลุฟ้าทะลุดินไปไหนแต่ก็กลับลงไปสู่ ที่เดิม ไม่เห็นมีอะไรเลยที่เป็นเราเป็นเป็นของของเรา สิ่งที่ดูก็สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าดู สักแต่ว่ามองสักแต่ว่าฟังสักแต่ว่าพิจารณาสักแต่ว่าคิด แต่ไม่คิดก็ไม่รู้แต่รู้ก็ไม่ใช่คิดไม่ใช่รู้คิดและรู้เสื่อมสลายไปโนหนามแท่งหนามนี่ หนามนี่ไม่ติดสายลมสายลมไม่ติดหนามแสงแดดไม่ติดสายลมสายลมไม่ติดแสงแดด ไม่มีใครติดใคร แต่ถ้าเอามาติดตำเลย ตำตีนตาตึงหูตึงใจ บงยาก เขาไม่ไปทิ่มมันมันก็ไม่ทิ่มเราดูดอกไม้ดอกเล็กๆว่างามสุด งามสุดเพราะสายตามองเห็น แต่ในสุด พอแล้งไปสักไม่ถึงครึ่งเดือนดอกไม้นี้ก็จะกลับสู่ ปัจจุบันเดิม และกลับมาปีหน้าฝนตกขึ้นมาอีก อะไรหนอจึงเป็นของเที่ยงในโลกนี้ แม้แต่หินว่าเที่ยง หินเหล่านี้ก็ยังต้องเสื่อมสลายไปตามเวลา หินที่ว่าแข็งที่สุดแต่หินก็เกิดจากเหตุ และเสื่อมสลายก็หมดเหตุหมดปัจจัย แตกสลายไปวันละเล็กละน้อย และชีวิตของคนที่ดินน้ำลมไฟ ที่ไม่มีแก่นสารทำไมจะไม่แตกสลายเล่า น้ำลำธารที่จากห้วยหนองคลองบึง ลงมาจากยอดเขาเพาะจากฟากลงมาสู่นี้ และเสื่อมสลายลงไปหมดพอหน้าหนาวเข้ามาแสงแดดเข้ามาสายลมเข้ามาความเหือดแห้งก็เกิดแล้ว ต้นไม้ที่ว่าเขียวงามสวยเขียวชอุ่ม กรอบเกรียม เหมือนคนแก่คนเฒ่า ที่เนื้อหนังเริ่มกรอบเกรียมตกกระ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบแล้ว ในสุด ไฟก็เผา เผาเสร็จแล้วกลับกลับไปสู่ที่เดิม และปีหน้าก็เกิดใหม่เพราะฝนมาอีกก็